เว้าบ่ฝันให้ก็สิได้หัวได้เพิ่นเว้าฝันให้ก็กลายเป็นดีเพิ่นว่า
<laughs> โดย
เออเจ้าละให้ติ
ให้เหลือใจว่าเขาเอาไปเขาบ่บอกว่าซั่น
เออว่าเขามาลักเอา
โดย
เออฝันฝันว่าได้ไหมแล้วเขามาเอาไปเลยสิบ่
แม่นมาแล้วก็ลองเป็นตะแพงเขามาเอาอุ้มอยู่ในอุ้มในมือ
เออ ยินเพิ่นเว้าดอกฝันให้นี่ได้หัวฝันหัวได้ได้ให้เพิ่นว่า ฝันคนเอาไปนี่เขาสิได้เอามาให้เฮาเพิ่นว่า กับทักทายสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บอนเด้อพี่น้องเด้อว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวบุญมาบ้านเฮาเด้อเนาะหาพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันคือเก่าคือเดิม แวะมา หาทางสาวหน่อย ผู้เลาขาพิการขาข้างเดียวหั่นแหละพี่น้อง หามาพ้อกันมาทางเฮือนสาวหน่อยพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเอ้ยมา ฮอดเฮือนเราผู้ทางสร้างเพิ่นขึ้นโครงหลังคาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องสบุญกาออกมาแต่น ออกมาแต่น เฮือนบุญพี่น้องเอ้ยเฮือนบุญพี่น้องนี่แหละญาติพี่น้องนี่แหละไปช่วยเพิ่นตอนเช้าก็เลยออกมาเอามาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง ทางสบุญกา ที่ว่าเมื่อวานนี่เนาะ ที่สบุญ จับเงินนั่นออกออกมานะพี่น้อง ว่าไผสิเป็นผู้โชคดีหั้นนะ เออนี่แหละ ผู้โชคดีก็อยู่นี่แหละแต่เราบ่ฮู้ดอก เดี๋ยวสิไปแจ้งให้เราฮู้นำกันว่าเราโชคดีพี่น้องหลังจากปีใหม่มานี่ก็โชคดีที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเรา อ่าโชคดีอีหยังถ้าไปฟังนำกันข่าวดีอิหยังแม่นอยู่ได้เงินว่าเงินก้อนนี้อ่ามันสิได้หยังหั้นนะว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อหยังแน่เนาะ เอาก็ดีใจนำเราเฮาก็ได้ที่ว่าเดี๋ยวสิไปแจ้งบอกเราก่อน บุญก็ฟ้าวอยากมาบอกอยากบอกข่าวดีแล้วนะพอดีหลังปีใหม่ก็ทั้งสร้างเพิ่นก็สิได้มามุงเลยแบบสิหั้นนะพี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องก่อนอื่นเนาะสบุญก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณ อ่าทางผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจสบุญเด้อให้เวียกให้งานมอบเวียกมอบงานให้ อ่าสบุญก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยดีใจแฮง ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือมา อ่ามื้อนี้ก็เลยมาซื้ออ่าหลังคา สิซื้อหลังคาหั่นแหละแต่สิมาแจ้งบอกเราซะก่อนเนาะ อ่าขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ไว้วางใจปีใหม่มาฮอดแล้วก็ขอให้ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดเวียกการงานใดก็ขอให้ราบรื่นในหน้าที่การงาน สาธุให้บุญค้ำนำสู่เนาะ เพิ่นที่เพิ่นช่วยเหลือมา ทางสบุญก็ดีใจพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวสิเข้าไปหาแล้วก่อนจักไปสิบุอยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้ก็มีลมคือเก่าเด้อทุกคนเด้ออืม เนี่ยเฮือนซ่านเพิ่นก็ได้ มาบอกข่าวดีแล้วก่อน ฮ่าจ้ะ จักจั่งใดเด้บัดนี้ อ่ะ เติงเยิงพี่น้อง ไปใส่เบิดเด้
ว่าสิพันไม้จักตอกเมียนมัด
อืม
มัดหญ้า
อืมนี่พี่น้องเฮือนซานลานเป็นขึ้นไว้พอดีหลังปีใหม่ไป ทางสาวหน่อยเราอยู่คอนผู้จักเรา เฮ็ดอีหยังบุไปย่างไป หาเราก่อน หยังเฮ็ดหยังบาดนี้
หาไม้จักตอก
เออ
อย่าพาเด้อไปเทือก
<laughs>
ยังมันหลุดมันอยู่ใจกัน
เออจักตอก
โดย
จักตอกหยัง
เจ้าสบายด
สีบายดี
จักไม้จักอันนะจักตอกมัดหันมัดนี่แหละ
เออ อืมอืมอืม
มัดพักมัดหญ้า
จักตอกมัดหันมัดนี่
โดย
นั่งสูงแท้มันพอดีบ่
นี่พอดีนั่งฉันตัดไม้บางๆ
เออ ใส่เลยไปใส่ค่ะ
ย่างขึ้นไปเทิงไปหาหมู่เพิ่นเขาสั่งมา ไปเวียกไปจัง
อืม ช่วงบ่เป็นตาเข้าแต่พระมีดก็ได้
เขาหักมันมันบ่มันบ่คงแล้วมันบ่ขาด เด้
ไม้มันเหี่ยวแล้วเนาะ
ไม่เอามาเขาตัดเมี่ยนไปจะได้มือแล้วไปขอน้ำเพิ่นมาแล้วมา ใส่น้ำเนี่ย
จักตอกเฮ็ดหยังอันนี้
มัดผักกระเดา
โอ
<laughs> มัดผักมั้ดหั่นมัดนี่พอได้
ยังว่านี่ไปขายผักกระเดาบ่
เมื่อวานนี่ไปขุดกระปูเมื่อวานนี่ไปเบิดมื้อ
บ่ อืมไปขายแล้ว
ยังเออ
เอ้าเฮ้ย
ยังบ่ได้ไปคาดว่ามื้อนี้แหละสิไป แต่ว่าไปขุดตีนกันกะหากันลงไป
เออ โอ้ขุด โอ้ไปขุดกระปูโฮเมียน
เลย
มันบ่นง่องเบิดแล้วบ่โฮเมียน <laughs>
ยัง <laughs> บ่ได้ล้างน้ำมัน
เออ อืมอืมอืม
มาแล้วก็ขัง
คือเฮ็ดยาวแท้ไม้มัดผักกระเดาก็ปานสิมัดหัว
น้ำเนี่ย ตัดออกก่อนพาออกแล้วก็ตัดใหม่
เออ ผ่าทั้งปลายเหมันก็ผ่ายากแล้ว บ่แม่นทั้งปลายบ่จะผ่าน่ะ
เห็นแล้ว
จักแล้วข้อยเบิ่งคือตามันอยู่เทิงห้วยขึ้นเทิงหั้นดอก
ไม่ ไม่มันจะเหี่ยวแน่แหละมาให้บ้านนะ
มันก็เลยเหนียวเนาะ
อืม มาใส่น้ำให้สองมื้อ
อื มมันยังจูดยังควันกุ้มๆอยู่
จูจีเลื่อยว่าสิใส่ผักเนี่ยใส่ผักใส่หญ้าแหละ
โอ้
เพิ่นยังบ่ได้เอาได้ลงน้องให้อยากเหมาะเนี่ยก็ได้
อืม อืม
มาออกแล้วก็มาตัดใหม่ตัด มันมัดหัวมัดหาวนำ
อืม อืมอืม กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
กินกับอัน ตำเขียบหมูเพิ่นซื้อเขียบหมูมาตำกิน
อืม
ตำใส่เกลือเป็นนัวกินข้าวที่เพิ่นกินให้ก็กินแล้วก็ ย่างลงไปหัน
อือๆๆ
ลงไปคุยกับผู้ฮักได้หกโตเดี๋ยวนี้ก็ตามื
อ ม อืม
แล้วเกิดมาแล้วก็พอดีเพิ่นว่า ห้องให้ลูกสาวเพิ่นมาโทรศัพท์ตอนแม่บุญโทรมา
อะ <laughs> โทรมาจะน่ะมาบ่พ้อเจ้าซั่นดอก
ว่าก็บ่ฮู้อยู่ว่าจะสิมาแล้วบ่ไปไกลดอกว่ะ
เออบ่ได้มาหลายสองมื้อเลยติ <laughs>
เลย ย่างเลาะลงแล้วเด้ไปขุดในวังกบสะในไหนาเขาไหนาใหญ่
เออ เออๆโอ้คือลมแท้บัดนี้
ห้วยฮอด
นั่งใกล้ร่มเด้ง่าไม้ฟาดลงมานี่ มีแฮงยาวๆ <laughs> เหลือแต่ชื่อเด้ข้อยว่า มันต่างรถชนไหน
เออรถตัวนี้มันมียังชีวิต
รถชนยังว่าไปไกลไกลแข้งเดียว
บัดอันนี้ตายแล้วหัวเบิดเลยล่ะ
งะ ง่วง่าไม้ลงมานี่ข้อยว่าเหลือแต่ชื่อ
แต่มันงาใหญ่เด้งาน้อยมันยังบ่ลง
โอ้ข้อยย้านคือหยังกกไม้ใหญ่
มันอันอ่อนเนาะมันอยากหักอัน
เออ
พอเพิ่นขึ้นไปบางหันอลีขึ้นไปก็ลืมให้เราเกาะพันลงมาให้งาน
อืม ไม้ใหญ่ มันใกล้โอ๊ย ข้อยอยู่ไร่อยู่นาข้อยนี่ก็บ่ให้กกไม้ใกล้เด้ข้อยย้าน
มันลมมันบ่แห้ง
บ่ได้ประมาทมัน
แม่นี่เฮาบ่ได้เสียใจแต่เฮาเองเฮายังบ่เสียใจเนาะ
อืม อืม
<laughs> ไปไปนั่งอยู่เตียงพุ่นแล้วบ่ได้บ่
ไปซั้นไปแล้วไปนั่งอยู่เตียงแล้วเจ้าแล้วข้อยย้านง่าไม้ตกที่หัวเจ้า
เลย ไป
ไปเอาเข้าไป
หาแนว หาแนวมัดกินอยู่กับ
<laughs> แต่เก่า
แต่เก่านุ่งแต่เก่าบ่นุ่งจริงแล้วก็เป็นในจากที่
เออระวังฉินเหี่ยเด้ <laughs> อืม
หากนุ่งทรงขาสั้นใครดอก คือลงวัดเมื่อคืนพักกันมันแม่ย่าเนี่ยเออย่าอันเทิดเราสอนเราสอนเราอันนุ่งสิ้นสี ออก
อืม
ออกยามมื้อเช้าหั่นแหละ ที่เขามายามมื้อเช้าหั่นแหละเพิ่นอยู่แม่นมีที่เพิ่นสองคนในห้องเด้
อืม อา
ห้องหนึ่งกับแม่พรอยู่มาเพราะว่าเทิงอยากฮุบส่งเออเทิงอยากฮุบสิ้นซ้อนใส่กับมันสิ้นแบบนี้แหละเพิ่นว่า แล้วก็มาเอาสินค้าจากมันนุ่งหัวใส่กันเพราะว่าทั้งสินค้าทั้ง <laughs> ทั้งสินค้าทั้งเงินกินดำออกกันเพราะว่าว่ากันหัวว่าซั่นเพิ่นว่า
<laughs> เออ อืม <laughs>
หัวกวนกันอยู่
อืมเอานั่งร่วมกันก่อนเนี่ย
แต่ที่ว่าได้ยินบ่ที่แถววัดน่ะเพิ่นว่าได้
เออ
มาถามกันอยู่ยังหัวว่าเว้าเรื่องกันตลกเพิ่นว่าได้บ่ได้เว้าเรื่อง
เออ <laughs>
ของข่อยอยากให้เจ้าเบิ่งหุ่นข่อยงามบ่เนาะ
อืม
ผู้เฒ่านี่แหละเพิ่นหยอกกัน
อะเบิ่งหามิกไมค์ใส่กัน เด้เราไปหาติ
ไปเวียกเพิ่นจังได๋เพิ่นลงมาพุ่นน่ะ
เออ มื้อนี้ก็สิลมอีกเพราะวานนี้ลมแรงแรงเมื่อวานนี้
ก็บ่ได้แห้งในแถวเฮาบัด
ลมใดเมื่อวานนี้
หึ
อือ
บ่ได้มีลมพอไปเลยแบบนี้แหละธรรมดาแบบนี้แหละนี่
แม่นบ่ บ่ได้วานนี้ลม
พอไปพอมา
ลมแรงกว่านี้วานนี้
บ่ มันมัน
เวลาลงรถนี่ก็หนาวซ้ำเมื่อวานนี่ค่ะ
มันจะเฮาขึ้นมาก็ค่ำแล้วก็ยังบ่ได้หนาว
อืม อือๆ
ไปขุดกระปูลงไปทาง
ใช้ไม้ข้างนี้เพิ่นม้างออกบ่ข้างนี้
บ่ได้ใส่หรอวะ
แม่นบ่ยังเท่านั้นบ่
มาเอาแล้วบ่คือบ่นี้ได้พวกเฮาก็
โอ้โอ้ยังเท่าอันกาดอยู่พู้น
บ่ได้เบิ่งกัน แม่น
ลืมเบิ่งนะเราก็ได้อา
คือว่าทางนี้บ่ได้กาดกาดแต่ทางหน้า
เอออา
กับมันแปะไม้ต้นมันนี่แล้วก็เพิ่นเมียนแล้วบ่
อืมบัดสร้างเพิ่นมาพู้นแหละ
เนาะ
อาเพิ่นจั่ง
คันสิมากบ่ย้านเพิ่นบ่อยากเฮ็ดอีก
ยามเพิ่นอยากงอยขึ้นติ
แม่น
<laughs>
อันนี้โตสองเส้นก็ยังหั่นอยู่แถวนี้
นั่นแหละเพิ่น เพิ่นมาพู้นแหละอา โอ้โตพี่น้องเอ้ยขึ้นห้างไว้แล้วบัดนี้ผัดนั่น
ยังบ่มีแต่แนวมุงว่ะ
อืมยังบ่มีแต่แนวมุงเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ เออสิไปหาม้างเอานำเรือนเก่านี่แหละมามุง
<laughs> นุ่งก็พอดีดีดอกมันหักสิเซาะแล้วแหละมันเก่าแล้ว
เออ เออม้างเรือนเก่าใส่แหล้วมันบ่มีเด้ซะ
<laughs> มันบ่มีแล้วเนาะสักเอาผ้ายางมุงไปซะก่อนว่ะ <laughs>
<laughs> มันบ่มีเออ
เงินบ่มีเด้สะหยุดแล้วหยุดเพิ่นหยุดซะก่อนแล้วก็เพิ่นยังหาเงินหาคำเพิ่นอยู่เนาะ
เออ อืม
ก็บ่ติเพิ่นแหละเพิ่นก็ได้ช่วยเหลือเฮาส่ำนี้ก็พอแรงแหละ
จักสิเอาเงินมาใช้เนาะ
แม่นเฮาผู้หากินแต่แต่ละมื้อผู้มี
เพื่อสิ
เหงื่อแห้งคือบ้านเมืองก็ยังพอแห้งแล้วเศรษฐกิจคุมื้อนี้
หากินใส่ปากก็ยังบ่กุ้มเลยติ
แม่น จักสิว่าสิไปหาซื้อหันซื้อนี้มาใส่โอ้ย แต่เลี้ยงลูกสองคนก็ยังบ่แห้งเลยนะไปไปไปกันขายอิหยังมื้อน่ะขายผักกะเดาแหน่กับมะกอกแหน่
อืม
ก็คนไทยเพิ่นมาแหว่เพิ่นน้ำตกอันนี้นะหาดนั่นเด้
อา
ผักกะเดาแต่ละหกแปดแปดพูดเหลือมันปลาหนกซื้อสี่พูดแล้วก็เพิ่นเอาให้แสนหนึ่งมาที่เพิ่นก็ปันกัน
อืม
ซื้อขนมปูละห้าพัน
อืม
สิบพัน
อือๆ
ไปแล้วแบบจนค่ำมืดเฮาโทรหาเจ้าอันเด้
เออมื้อที่เจ้าว่าบ่ได้มาบ่นะ
แม่น
อืมเพิ่นโทรหาเพิ่นว่าบ่ได้มาบ่บ่มาเพิ่นอยากไปขายเครื่อง
มื้อนี้ก็พากันเว้ากันว่าตอนแลงคันแม่บุญมาแล้วค่อยไปว่าไปส่งมะกอกให้เขาว่า
อา อา อา
มะกอกมันก็จะเบิดนี่แหละมันในกกเพิ่นเกาะลงปลาแม่นสุกแล้วก็ไปขาย
โดย
เฮ็ดถุงละสิบไป
อืม
มาแล้วก็ปากันจนค่ำมื้อนั้นมาฮอดเฮือนก็ซอแม่ลูกหมออ้ายมาก่อนแม่ฮ้าย
อืม
ตีน้องน้องบ่อยู่รถให้อ้ายเพิ่นว่าฮ้ายสิตีเด้อเพิ่นใบมือแม่น้อยเพิ่นน่ะ
อืม <laughs> เออเด็กน้อยก็ตามภาษาเขาหั้นแหละ
แม่ว่ามึงเมื่อก่อนโลดมึงอย่าอยู่นำกูว่ะมามาโลดเงินข่อยเฮาสิเมื่อดอกหมอว่า
อา อา อืมค่ะๆอืม อืม
มาแล้วก็หมอมาก่อน
โดยเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่ได้ฝันหยังบ่ก็นอนค่ำคืนคืนนี้ก็บ่ได้ฝันบ่
พันก็เป็นแบบ
ฝันแนวใดคืนนี้
พันว่าได้ลูกน้อย
คืนนี้
<laughs> โดยผู้เมื่อมาบ่ว่าอยากกินข้าวบัดนี้ลูกมาก่อนที่แจ้งแล้วกินข้าวหน่อยหนึ่งบัดว่าตีมากะแลงอ้าว
เออ ฝันได้ลูกน้อย
ได้ลูกผู้ชายว่ะ
เออ
ได้ลูกบัดบ่ได้เอาอยู่นำโตว่าเอามาให้เด้เอามาเอาได้ลูกเพื่อสิได้บ่ได้ง่ายเลยเหลือใจให้ว่าเขาเอาไปว่าลูกผู้ชาย
เออฝันว่าได้ลูกน้อยแล้วเขาเอาไป
แม่น
แล้วให้บัดนี้
ให้ฮู้ว่ามาบัดป้าตัวกูพันน่ะนี่ว่า
เออ
แล้วเว้าเว้ากับเพิ่นว่าตุ กูพันป้าตัวไก่เด้
แม่นคือเพิ่นเว้าบ่ฝันให้ก็สิได้หัวเดะเพิ่นเว้าฝันร้ายก็กลายเป็นดีเพิ่นว่าเออเจ้าละให้ติ
โดย ให้เหลือใจว่าเขาเอาไปเขาบ่บอกว่าซั่น
เออ เออว่าเขามาลักเอา
โดย
เออฝันฝันว่าได้ใหม่แล้วเขามาเอาไปเลยสิบ่
แม่นมาแล้วก็ลองเป็นตะแพงเขามาเอาอุ้มอยู่ในอุ้มในมือนี่
เออ เออ
บัดแล้วเขามาจับเอาแล้วบัด ว่าโอ๊ยจะหายยังเขาสิไปนำให้ดอกว่ะ
อื
บ่เฮิงดอกจังเขาไปนำเอามาให้เซาๆว่ะบ่ได้ส้วดหัวเมื่อจนสะอึกสะอื้นพู้นแหละ
ม โอ <laughs> ชวนหัวยังไห้อยู่
<laughs> โดยเหลือใจเขาเอาไปนะ
<laughs> เออ เออๆ
มาบักผู้ชายน่ะโอ้เป็นบ้านอนกลางคืนก็มีแต่ละเมอมันว่า
เออจนชวดหูเมื่อเลยเขาจนปลุกเอา
บัดมันแล้วมาปลุกเอา เขามาปลุกแล้วก็พอดีชวนหัวพอดีลูกชายมาจับหัวข่อยข่อยข่อยนี่
เออ เออๆเจ้าให้หยังบ่
แม่แม่
เออ
แม่เฮ้อเป็นหยังโอ้ยไห้ว่ะมึงไห้หยังนอนแต่ละมื้อมีแต่ละเมออยากไห้บ่วะปลุกแม่แล้วแล้วก็จมแล้วก็ไปนอนต่ออีกเพิ่นนะ
เออ เออ <chuckles> โอ้
<chuckles>
เอาคือเพิ่นเว้าหั้นแหละฝันให้สิได้หัวเพิ่นว่า
โดย
อือคันฝันหัวนี่สิได้ไห้เพิ่นว่ามันกลับกันเดะฝันร้ายกลายเป็นดีเดะสาวน้อยเอ้ย
โดย กงกันข้ามเนาะ โดย
อืมฝันร้ายนี่สิกลายเป็นดีเพิ่นว่า
โดย
ข้อยเคยได้ยินเพิ่นเว้าดอกฝันให้นี่ได้หัวฝันหัวนี่ได้ไห้เพิ่นว่าฝันคนเอาไปนี่เขาสิได้เอามาให้เราเพิ่นว่า
สาธุให้สมพรปากเจ้าก็ได้ <chuckles> โดย
เอ้าอีหลีเดะ อืม
ให้โอ๊เป็นตาแพงแบบบ่เคยให้ก็ให้นำลูกผู้ไปก่อนก็เอาเพิ่นเอาไปก็บ่ได้ให้ว่ะมาแล้วมานั่งขึ้นอุ๊เป็นพันกูเป็นได้ใดว่ะ
อืม เออ อาๆๆ ฮ้าน จักว่ามันหลังปีใหม่ไปแล้วสิมีโชคดีข่าวดีเข้ามาบ่จัก
มีโชคมีลาภถูกเลขบ่จัก <chuckles> ถูกเลขอ้าวบอกเลขเขามื้อนั้นบอกเลขเสือจักเขาสิซื้อบ่เลขไทยนะแต่เขา
เออสงสัยเดะนี่ คือบ่โทรบอกข้อย
อ้าวบ่ได้คิดพ้อเนาะ
ฝันบ่
บัดอยากบอกกันในนั้นไปนำทางก็บอกเขาถามหยังล่ะบอกไปเรื่อยๆแล้วบอกบ่
เออเขาถามนี่บอกว่าเลขเสือ
ผู้บ่ถามผู้เคยคือสมมุติมาหาคือคือจะมาแบบนี้ก็บอกเขาขายเลขอยู่ซื้อได้เลขเสือกับเลขสิงว่ะ
เออ เออ
โว้ยเขาว่าซื้อถูกแล้วสิให้ดอกเขาว่าเออคะแนนซื้อมันถูกแล้วก็ให้บ่ให้แล้วก็อย่าว่า
อือๆๆๆ เออเราก็อยากบอกไปซื่อๆมันออกเด้ออกเลขเสือมื้อนั้น
โดย เอาเลขเสือจังว่ามีสองคนอยู่ห้องการศึกษานี่ผู้เราเคยเห็นเราบอกเลขอันบ่าวหลาอยู่ในห้องการศึกษานี่เราถามเลขสิออกหยังบ่ได้มีหยังหลายดอกมีแต่เสือกับสิงแหละซื้อเอาสองอย่างนี่แหละว่ะ
อืม อืม อื ม อืมๆเอาๆเร
จักสิซื้อหรือบ่แหละ <chuckles> สาธุ
เออเรื่องความฝันหยุดไว้ซะก่อน เออเดี๋ยวสิมาอั่นอยากรับโชครับลาภอยู่บ่หลังปีใหม่นี่
โอ้ยก็อยากรับแหล้วเนาะรับเงินรับคำเข้ามาเฮือนซานนี่แหละเฮ็ดเงินเฮ็ดซานมันแล้วนี่แหละคันเงินคำก็ได้คันว่ามีคันได้ก็ได้
อื ม โอ้เลาฝันแม่นเดะพี่น้องเอ้ยสิมาแจ้งข่าวดีเลาพอดีเลย
อืม
เจ้าสิให้อีหลีจักบัดนี้ฝันให้คืนนี้
<laughs>
อืมมาแจ้งข่าวดีเด้อสาวน้อยเอ้ยนี่หลังปีใหม่มาแหละ
โดย โดย
ข่าวดีหยังเจ้าอยากฟังบ่
โดยแฮ่งอยากฟังแหล้วคันเจ้าเว้าสู่ฟังก็ได้
ข่าวดีกับผู้ใหญ่เพิ่นสิซื้อหลังคาให้กับไม้ฮะไม้อันนี้
สา
ไม้เชล่านี่มาให้เจ้ามุงเรือนนี่อันนี้แล้วเจ้าฝันนั่นให้คืนนี่
ธุ โดย โดย ให้ให้เมื่อคืนนี่ว่าสิได้นั่นน่ะมันได้บ่ฝันว่าได้ลูกน้อยว่าเพิ่นให้
เออ <chuckles> เออ ห่านฝันร้ายกลายเป็นดีเพิ่นยังเว้าอยู่
สาธุให้สมพรปากโดย
เห็นบ่ล่ะ อืมเห็นบ่
เฮาก็บ่ได้คิดแหล้วเนาะว่าสิได้ข่าวดีเนาะห้องพันมาก็จนไห้สะอึกสะอื้นอีหลีนี่
เออเป็นจั่งใดบัดนี้ดีใจบ่บัดนี้เซา <chuckles>
<chuckles> โดยดีใจ ดี หาหยังก็ดีเบิดเลยนะเดี๋ยวนี้นะภูมิใจหลายเลยคันว่าได้ข่าวดีจะมาบอกแนวนี้ก็ได้เฮาก็
เออ เออ ข่าวดีสิได้อันมามุงนี่แล้วนี่
โดย โดยสาธุ
เออ สิได้แนวมุงนี่หากเพิ่นสิซื้อหญ้าได้ให้
โดย พยายามเอามุงให้ก่อนก็เอาเดี๋ยว
ย้านว่าย้านโอ๊ยข้อยบ่อยากได้หญ้าข้อยสิซื้อหญ้ามาให้ข้อยไปสั่งแล้วหญ้านั่นมานี่
กัน <laughs> บ่บ่ติ บ่ แฮ่งดีแล้วได้หญ้าก็มันบ่มีมันหายาก
เพิ่นว่ามันจั่งเย็นแล้วนอนมันจั่งบ่ลักไลเพิ่นว่า
โดยแฮ่งดีแล้วโดย
เนาะ อืมเอาหญ้า
หญ้าก็เอาอิหยังก็เอานะ
ให้แนมเพิ่นเอาให้
คะแนนเพิ่นเอาให้น้อยส่ำใดก็ส่ำเพิ่นเอาให้ได้ก็สาธุหยังว่า
เออย้านว่าย้านว่าข้อยอยากได้หลังงามเหลื่อมมาบ่
บ เพิ่นให้นี่ได้เฮาก็รับเอาส่ำเฮาเพิ่น
แล้วแต่เพิ่นสิให้เราเนาะ
สงสารเฮา โดยเพิ่นจะให้เฮาส่ำใดให้ให้เฮาได้ส่ำนี้ก็เฮาก็ดีใจแล้วเฮาก็ได้
เอาให้ สาธุเนาะ
บ่มีบ่องเปรียบเทียบแล้วเฮาก็
อืม
ส่ำกลัวฮอดพ่อก็ส่ำพ่อเลยนะบ่ว่าพ่อบ่แม่ก็ได้นับถือน่ะจิตใจเพิ่นงามงดงามก็ได้
โดย
ที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงอยู่เฮาก็
อืม
พ่อแม่ก็
เอาพี่น้องเอ้ย
บุญคุณเพิ่นก็ยังจื่อยังจำเมียนอยู่ดอกหากแต่ว่าเพิ่นก็
อืม
เลี้ยงเฮาได้ส่ำเพิ่นเลี้ยงได้เพิ่นก็ไป
เลี้ยงเราเกิดได้ใหญ่มาอันนั้นก็คุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็
โดยก็บุญคุณ โดยอันนี้ก็บุญคุณก็ส่ำพ่อนับถือเพิ่น
อันนี้ก็คุณบุญคุณคือผู้เพิ่นมีพระคุณคือเพิ่นช่วย
โดย ช่วยเหลือในครอบครัวจน
ช่วยเหลือครอบครัวเราให้อืมแต่กี้เจ้าบ่มีเรือนมีซานบัดนี้ข้อยก็ไปแว่สั่งแล้วหญ้านะเพิ่นกำลังนับเพิ่นสิเอาขึ้นมาส่งพู้นน่ะเอาหญ้ามาให้นะ
บ่ให้ทุกข์ยากกว่านี้ โดย โดย หญ้าก็เอานะนี่ก็สาธุอิหยังก็เอาเบิดนะเฮานะ
อืม โดย
คะแนนว่าเพิ่นเฮ็ดให้
พู้นแหล้วบัดเพิ่นเอามาให้พู้นแหละจั่งสิบอกชื่อผู้ใหญ่เพิ่น
โดยโดย
นี่เพิ่นซื้อมาให้มื้อนี้แหละเพิ่นสิเอามาส่งช่วงบ่ายๆนี่
โดย
อืมมาก็ให้ช่างเพิ่นมามุงมื้ออื่นนี่
โดย
อืมสิซื้อหญ้ามาให้เลาก่อนนอนจั่งบ่ลักไลเพิ่นว่า
นอนก็บ่อยากไล่นอนก็มันค่อยมีแฮงค่อยเย็นเนาะ
อืมอิหยังก็ได้เนาะขนาดขนาดสังกะสีในเรือนยังรั่วเนาะ
เอาเบิด โอ้ยนอนฝนตกอยู่กันยังหมุนไปข้างนั้นหมุนไปข้างนี้เฮานะนอน
อื ม
ย้อนตัวบ่มีนี่ได้ซะ
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
คันว่าสินอนเทิงนำลูกบัดโตบัดนอนยาก
อื
ลำบากเขา
ม
เขานอนก็เขาบัดฮู้เมื่อมาเขาบัดฮ้ายโตซะโตบัดนอนพลิกไปพลิกมานี่เลยลงมานอนทางลุ่มฝนตกแล้วก็หมุนนั้นหมุนนี้คันมันแห้งหลายแล้วก็ลุกมานั่งจม
อืม อือๆ อืม
เหลือใจเจ้าของบัดจักอยากให้ก็บ่จักบ่จักแนวสิเว้าบางเทื่อก็ได้ลุกมานั่ง
โดย อ้าวพี่น้องเอ้ยถือว่ามาแจ้งเลาเลาก็มีโชคมีลาภเข้ามาปีใหม่นี่เพิ่นซื้อหลังแนวมุงให้เลา
โดย สาธุเจ้าก็ให้ถูกเลขถูกเบอร์ได้เงินได้คำหลายๆเจ้าก็ได้ทุกผู้ทุกคนก็ได้ในปีใหม่มาบ่ให้มีเคราะห์มีเข็ญโดย
โดยสาธุ อืม ให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
ทุกๆคนเลยที่ว่าเบิ่งแยงอยู่เฮาช่วยเหลือเฮามาผ่านมาก็ได้ให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขสุขคนเด้อปีใหม่ปีนี้ก็ได้
ช่วยเหลือ โดย โดยสาธุ
บ่ให้มีเคราะห์มีเข็ญหยังก็บ่ให้มาใกล้มาวนมาว่าในครอบครัวร่างกายก็ได้สาธุเพิ่นก็
อืม เพิ่นอีตนซุมเจ้าหั้นแหล้วเพิ่นก็เฮ็ดจั่งใดเพิ่นให้ซื้อมามุงให้ก่อนพอได้ซนได้เซาลางเทื่อฝนตกบัดพอได้แล่นย้ายมาพี้ย้านตัวนั้นหักก็ได้ว่าซั้น
โดย โดย แม่นแล้วของทางกลางมันก็ยังเหลือสองสามอันตัวทางเทิงพี่ก็มันหมุนเบิดล่ะ
อืม อืมเอาอย่ามันอดอยู่ไปหั้นแหละอยู่มาเป็นสิบกว่าปีแล้วเด้
โดย โดย
อดไปซามมันแล้วอืมค่อยเฮ็ดค่อยไป
ส่ำเฮาเฮ็ดนำเพิ่นได้เหือแฮงแล้วเฮาก็บ่ได้แม่นสิเอาเงินเฮาเฮ็ดเองเนาะเพิ่นว่าเพิ่นหาเงินก็เพิ่นก็ยากลำบากส่ำใด
อืม อืม โดย อืม
เพิ่นเพื่อสิให้เฮาได้ส่ำนี้ก็ได้ก็สาธุบุญเพิ่น
อืม เพิ่นฝากมาช่วยนี่แหละเพิ่นว่าอืมช่วยไปไปมื้ออื่นสร้างเพิ่นสิมา
โดย
อ่าบอกเพิ่นแล้วมื้ออื่นมื้อนี้ข่อยมาสั่ง อัน หญ้าไว้ก่อนมื้อนี้ค่ะพู้นแหละช่วงบ่ายพู้นแหละเขาสิแก่มาให้
โดย
มันหลายไผเด้หญ้าก็ได้เพื่อสิเอามาใช้รถอันนี้มันบัดมาบ่เบิดเด้บัดนี้
มัน
อ่า ไฟหญ้าก็ได้
แม่นหญ้าแล้วมันค่อยเย็น <laughs> โดย
อืมมันจั่งคัก อืมข่อยยังอยากได้ไปมุงเถียงนาอยู่หญ้า
มุงเถียงนาคือเห็นตะกี้แม่นแล้วมุงเถียงนาอ้ายไปจูดแมงมี
<laughs> ใหม่เลย
ยังทั่ว <laughs> ใครแต่มันยังใหม่บ่เบิดอันทั้งทั้งหัวทั้งตีน
เห็นแมงมีก็ขีดกับไฟใหญ่
เอาแมงมีมันบัดลามลงมามันดำนะ มึงสิเบิ่งบ่ว่าซั่นกูสิจูดแมงมีให้มันตายเบิดหังก่อนนะเบิ่งหั้นแหละเท่าน้องก็นั่งเบิ่ง
อืม โดย
มันก็จับต้นไผ่มาแต่ละมันก็
อืม
จุใส่จุใส่จุขึ้นจุขึ้นมันก็หน่วยหญ้าเนาะมันแดดๆมันก็ลุกวาบวาบเลยบัดนี้
อืม โดย เอ้าบาดนี้เป็นจั่งใดความรู้สึกเจ้า ตอนข้อยอยากถามว่าเป็นจั่งใดมันได้ฮอดแบบซี้เดะ
ดีใจหลายแล้วเฮาก็ได้บ่บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ เพิ่นสิช่วยเหลือเฮาจนถึงปานนี้เนาะ จนเฮา
อืม
สิได้มุงหลังคาจนนั้นก็เพิ่น สงสารเฮาก็เพิ่นเฮ็ดให้เฮาได้อยู่พอได้
อืม
เอาชีวิตเข้าซนอยู่กับลูกกับผัวในเรือนในซานนี่แหละความทุกข์ความยากนี่แหละเฮาก็ เพิ่นสงสารก็สาธุเพิ่นให้เฮาได้เฮาก็
โดย
ดีใจกับเสียใจเท่ากันนะบ่บ่ฮู้ว่าจักสิเว้าแนวใดนะความดีใจนะโดย
ดีใจ
ซ้ำถึกเลขหกโตพุ่นแหละ
เรือนหลังนี้นี่ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้นี่เพิ่นอิตนเจ้า
โดย
เออได้ก็ย้ายได้เนาะญ้อนเจ้านี่
โดย
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอิตนแบบว่าเจ้าก็อาจสิช่วงนี้เจ้าก็บุญวาสนาของเจ้าบุญกับบาปมันมาคู่กันคือเว้าหั้นแหละ
แม่น
ก็อย่ามันมีเรือนอยู่แล้วสิจั่งใดก็อย่า
เฮาหากินไปจำซาไปก็ได้
คัน โดยคือว่าได้มุงหลังคานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ดีใจซ้ำแล้วเลยนะเฮานะค่ะว่าเพิ่นว่าซาแต่ใจเฮาเด้
โดย อืมคัน แม่น
ผู้บ่มีเนาะ
อืม มันหนักที่สุดคือขึ้นโครงหลังคานี่แหละพี่น้องเอ้ยหนักแรงอีหลี
แม่น คันมุงแล้วแล้วก็เออยังว่าบ่คันสมมุติว่าพื้นหายเนาะเทวดาเป็นหยังผู้คุ้มครองปกปักรักษาเฮาก็บ่ให้มาพังความหายที่เฮาเว้ากันก็สมมุติว่าลงซะอันนั้นน่ะก็ยังว่าได้ซน
อืม อืมคันตัวนั้นมันหักเนาะ
ว่าเพิ่นว่า แม่นคันว่าอันนั้นบ่ฮักก็บ่ได้เฮ็ดทำได้เฮ็ดไปแล้วพุ่นแหละ
โดย
ไปแต่เล็กแต่น้อยไปนี่แหละ
แม่นหยังได้มุงขึ้นแล้วเราบ่มีหม้องนอน
เฮาก็ ดีใจหลายเดี๋ยวจนบ่มีปองเปรียบเทียบแล้วนะเฮาเดี๋ยวนี้
เนาะคันเราได้มุงเราเอาผ้าตังมาแอ้มนี่ก็ยังมีหม้องซนเนาะ
โดย แม่นบ่แอมก็เพราะว่าเออผ้ามัดพันมัดนี่มันก็นอนก่อนก็ยังไคแน่
อืมคันสมมุติว่าฝนตกฝนรินตัวนั้นมันหักซะเนาะ
ว่าเพิ่นว่า ฝนตกมันแห้งก็มันหักมันลงเฮาก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดมันสิลงเนาะ
อืม
ไม้ก็มันดอกเบิ่นหลายปีแล้ว
อืม
ซาวกว่าปีแล้วสิเข้าสามสิบแล้วบ่จัก แต่ไม้ก็ได้มันดอกเบิดแล้วปวกไปกิน
ไม้บัดไม้เรือนเก่าเอามาเนาะมัน
ไม้เรือนเก่าก็สิบห้าปีแต่เฮ็ด
แต่อยู่เรือนเก่าก็สิบห้าปีเอามาอยู่พี้ก็สิบกว่าปี
โดย สิบกว่าปีแล้ว
อืมรวมแล้วก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ไม้มันไม้สาดกับไม้กุงเด้แต่กี้เพิ่นเลื่อยเอาไม้แป้นก็
อืม อื เอ้าพี่น้องเอ้ยมาบอกข่าวดีแล้วมื้อนี้เออสิได้แนวมุงหลังเฮือนสั่งมาแล้วรุ่นไปนำกันเด้อพี่น้องเออเป็นหลังหญ้าเด้อเฮือนสาวน้อยเด้อ
โดย
เออพุ่นแหละช่วงบ่ายๆเพิ่นสิมาดีใจนำเด้อ
หญ้าก็เอา โดยอ่า
ปีใหม่มาแล้วมีโชคมีชัยเข้ามามีโชคมีลาภอืม
ขอบมกขอบใจ หับโชคหับเงินหับคำเข้ามาเงินมาทาน
โดย
ขอบมกขอบใจเจ้านำหั่นแหละผู้ว่าหามาให้เฮาก็ได้
เพิ่น โดยโดยโดย
ผู้มาเบิ่งมาแยงซอย
ผู้แลผู้ใหญ่เพิ่นผู้แหละข้อยก็
โดย
ในนามเป็นสะพานบุญให้เพิ่นข้อยก็ได้เนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ทุกท่าน
โดย โดย
ที่ให้เป็นสะพานบุญให้เด้อในนามตางหน้าผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ในนามตางหน้าทั้งสาวน้อยนำ
โดย
ก็ขออวยพรอวยชัยให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดย
ความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสุขทิ้งสุขอย่าง เพิ่นเฮ็ดเวียกการงานอันใดก็ขอให้ราบรื่นในหน้าที่การงานเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางสะดวกสบาย สาธุให้บุญค้ำนำสู่ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเนาะทานมื้อเช้าให้ไหล
สาธุ
เข้ามื้อแลงเด้อปีใหม่มานี่ก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยบ่ให้ซวยจักเทื่อเนาะแต่ละผู้ละคนกับขอบคุณ เอฟ ซี นำที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็คอยติดตามให้กำลังใจขอบคุณทุกคนที่เบิ่งคลิปให้บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องอำลาพระจากไปก่อนถ้าพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สำบายด
สบายดีี